วันนี้เรามา2ตลาดเลยนะคะ เป็นตลาดระแหงค่ะ ที่ลาดหลุมแก้ว และอีกตลาดหนึ่งคือตลาดนัดวัดศาลเจ้า ที่ปทุมเหมือนกันค่ะ ทั้ง2ที่ เริ่มต้นจากตลาดระแหงก่อนนะคะ เขาจะเป็นชุมชนไม้เก่าแก่ค่ะ ก็จะประมาณว่าปลูกเป็นชุมชนไม้ยาวไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีของขายหน้าบ้านกัน แต่ว่าตอนนี้มันก็ อาจจะอยู่ในช่วงสถานการณ์นี้ก็ได้นะคะ ร้านก็เลยยังเปิดไม่หมดค่ะ แต่ว่าหาซื้อของอร่อย หาซื้อของถูกก็ยังหาได้ค่ะ ถ้าใครผ่านมาแถวปทุมก็ลองแวะดูนะคะ อันนี้เป็นร้านขนมไทยค่ะ ขนมไทยร้านนี้คือเขาก็จะมีแบบหลายอย่างนะคะ บางอย่างก็อาจจะยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยทานก็ได้เจอค่ะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ 10 บาท 20 30 ก็ยังซื้อได้ค่ะ ของเขาอร่อยค่ะ คราวนี้เราจะมาที่ร้านอากงนะคะ เป็นร้านที่ขายพวกสเต็กผัดไทยสปาเกตตี้อย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาจะมีตัวพวกเค้กอะค่ะ ที่ขึ้นชื่อตัวเป็นเค้กมะพร้าวนุ่มหอมไม่หวานมากค่ะ ละมุนมากค่ะ แล้วก็ราคาเขาก็ไม่แพง ถ้าเป็นปอนด์นี้ก็อยู่ที่ 200 ถึง 230 ค่ะ ต่อกันเลยค่ะ ที่วัดศาลเจ้านะคะ เป็นตลาดนัดนะคะ ก็ไม่ใหญ่มาก แต่ก็มีของขายก็พอสมควรอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของแห้ง ของกิน ของใช้ แกง ขนม อะไรประมาณนี้ค่ะ พวกของสวนก็เห็นไม่เยอะนะคะ หรือว่าจะอยู่ทางปลายหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้ไปแถวนั้นนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนก็เลยเดินอยู่แต่ในร่มนะคะ นี้เราก็เดินดูแบบทั่วๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยำค่ะ ยำสามกรอบ ราคาไม่แพงมากนะคะ แล้วก็ของอร่อยๆก็มี ที่ขาดไม่ได้ก็คือกุ้ยช่ายค่ะ ตลาดนัดวัดศาลเจ้าต้องมีกุ้ยช่าย เป็นกุ้ยช่ายเจ๊มนนะคะ แต่อันนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะคะ แต่เราไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าไปบ่อยเราก็เลยวันนี้งด1วัน เดินดูอย่างอื่น ไปทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้มาทุกครั้งต้องทานทุกครั้งค่ะ เพราะว่าอร่อยค่ะ เขาจะมีต้มยำ มีน้ำใส มีเย็นตาโฟ เย็นตาโฟต้มยำของเขาคืออร่อยค่ะ หอม ราคาก็ไม่แพงนะคะ ยัง 40 บาทยังซื้อได้ค่ะตอนนี้ อันนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเดินดูรอบๆ อันนี้ก็จะเป็นแกงถุง เต้าหู้ทอด เผือกทอด เปาะเปี๊ยะทอด พวกของผลไม้หมักดอง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นห่อหมกค่ะ เจ้านี้ก็ขายดีอยู่นะคะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ไข่ปิ้งก็มีค่ะ คือถ้าใครผ่านมาปทุมนะคะ ลองแวะดูเลยค่ะ 2ที่นี้มีของอร่อยให้ทานแน่นอนค่ะ ขนมหวานก็มีนะคะ อันนี้เราจะเลี้ยวไปร้านขายปลาหมึกค่ะ เป็นของปิ้งค่ะ แต่ว่าปลาหมึกของเขาเนี่ยคือจะสดแล้วก็ขายดีด้วยนะคะ เขาจะมีแบบเป็นเนื้อเป็นหนวดเป็นตัว ราคาก็ไม่แพงนะคะ น้ำจิ้มเขาก็แซ่บค่ะ มีแบบเผ็ดกับแบบหวาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะผสมอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นแบบเนื้อล้วนเนี่ยไม้ละ20 บาทเองนะคะ อันนี้จะมีแบบพวกหนวดพวกตัว ก็แล้วแต่ราคาไปแต่ถือว่าไม่แพงมากเลยค่ะ ไข่ก็มีนะคะ เนี่ยค่ะน้ำจิ้มของเขา เนี่ยค่ะราคา ถือว่าโอเคเลยค่ะ ไม่แพงค่ะ ซื้อหาได้ค่ะ และวันนี้ก็ได้กลับมา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ